สวัสดีครับ นายแพทย์วาสนภ วชิรมนนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องการทำเลเซอร์เพื่อรักษาฝ้า ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าการรักษาฝ้าเนี่ยนะครับมีหลายองค์ประกอบด้วยกันนะครับ ไม่ใช่แต่แค่เลเซอร์เท่านั้น จริงๆแล้วมันคือการใช้ยาและใช้สารกันแดด แต่เนื่องจากวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องเลเซอร์เป็นพิเศษ อันแรกคือเลเซอร์ที่จำเพาะกับเม็ดสี ทุกคนจะรู้จักดีในชื่อของ Q-Switch ทุกคนจะเคยได้ยิน Picosecond Laser หรือ Pico Laser ซึ่งจะค่อนข้างกำลังมาแรงนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเลยก็คือกลุ่มที่เป็น fractional laser มันเป็นการ ทำงานแบบว่าใช้พลังงานเลเซอร์ปล่อยออกมาเป็นส่วนๆ เพื่อที่ทำให้ ผิวหนังเราเกิดแผลเล็กๆ เกิดขึ้น แล้วก็เกิดการขจัดเม็ดสีออกไปจากผิวหนังนะครับ กลุ่มที่สามจะใช้คำว่ากลุ่ม เลเซอร์เส้นเลือด เราพบว่า รอยโรคฝ้าของบางคนที่มีเส้นเลือดอยู่เยอะ สามารถใช้เลเซอร์กลุ่มเลเซอร์เส้นเลือดได้นะครับ บางคนก็จะได้ยินชื่อของ Pulse Dye Laser บางคนก็อาจจะเคยได้ยินเลเซอร์สีเหลืองๆ Yellow Laser นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันคือเหลืองผสมเขียว และกลุ่มสุดท้ายที่อยากจะพูดก็คือกลุ่มเครื่องมือปล่อยพลังงานอื่นๆนะครับ ก็สามารถนำมาใช้รักษาฝ้าได้เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงแล้วเนี่ยต้องขึ้นกับว่ารอยโรคฝ้าของคนไข้เป็นแบบไหนนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยใช้เครื่องไม่เหมือนกัน สภาพปัญหาไม่เหมือนกัน การรักษาจะต้องไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นที่แนะนำคือต้องมาพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยก่อนว่าเป็นฝ้าชนิดไหน แล้วเหมาะกับเลเซอร์ประเภทไหนนะครับ สำหรับเรื่องการดูแลหลังทำเลเซอร์ฝ้านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นกับว่าทำเลเซอร์ประเภทไหน แล้วก็ตั้งค่าอย่างไรด้วย คือเครื่องบางเครื่องเนี่ยสามารถ ใช้ชีวิตได้ปกติหลังทำทันทีเลยก็ได้ คือไม่มีแผลไม่มีสะเก็ด แต่บางเครื่องอาจจะมีแผลหรือมีสะเก็ดบ้างเล็กน้อย ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูแลเลี่ยงแดดนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงแล้วที่เราพูดกันมาเรื่องเลเซอร์เนี่ยทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าโรคฝ้ามันไม่ได้จบด้วยเลเซอร์เพียงอย่างเดียวนะครับ คำแนะนำสำหรับคนที่เป็นฝ้านะครับ อันดับแรกเลยก็คือสามารถดูแลตัวเองได้โดยการเลี่ยงแดดนะครับ แล้วก็ ทากันแดดทุกวันนะครับ ถ้าจะออกแดดแล้วนะครับ อย่าลืมทากันแดด และก็อย่าลืมใช้อุปกรณ์ปกปิดด้วยนะครับ ต้องช่วยกันหลาย ๆ วิธี และถ้าฝ้าเกิดขึ้นแล้วก็มาหาคุณหมอได้ ให้คุณหมอทำการรักษาได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ยา การใช้เลเซอร์นะครับ ซึ่งคุณหมอก็จะพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าเลเซอร์ไหนเหมาะกับคนไข้ประเภทไหนนะครับ ดังนั้นต้องมาพบแพทย์เพื่อทำการรักษาครับ